เรียนออนไลน์บายครูก้อง หน่วยการเรียนรู้ครอบครัวสุขสันต์ตอน หน้าที่ของบุคคลในบ้าน
สวัสดีครับเด็กๆทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ และในวันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องครอบครัวสุขสันต์ แล้ววันนี้เราจะเรียนรู้กันใน เรื่องเกี่ยวกับหน้าที่ของบุคคลภายในบ้าน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่น Finger Play กันก่อนครับกับเพลง Finger Family ไปกันเลยครับ
Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Brother finger, brother finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Sister finger, sister finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Baby finger, baby finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
คุณครูอยากเห็นเด็กๆเล่น Finger Play Family Finger มากเลยครับ ยังไงอัดคลิปส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะครับ และคราวนี้เราก็จะมาเข้าสู่การเรียนรู้หน้าที่ของบุคคลภายในบ้าน เอ๊ะ หน้าที่ของบุคคลภายในบ้านเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะ งั้นเรามาเรียนรู้กันเลยครับ มารู้จักกับหน้าที่ของบุคคลคนที่หนึ่งกันเลย นั่นคือคุณพ่อ เอ๊ะ คุณพ่อมีหน้าที่อะไรบ้างนะ คุณครูขอถามสิริหน่อยได้ไหม หวัดดีสิริ หน้าที่ของคุณพ่อมีอะไรบ้าง
หน้าที่ของคุณพ่อมีอะไรบ้าง มาดูกัน
โอ้โห หน้าที่ของคุณพ่อเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อ่ะ คุณครูจะบอกว่าหน้าที่ของคุณพ่อนะครับ ก็คือเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกๆนะครับ ให้ความรักความอบอุ่น แล้วก็หาเงิน แล้วก็ใช้จ่ายอย่างประหยัดนะครับ ที่สำคัญเลยคือคุณพ่อต้องหาเงินเข้าบ้าน เพราะอะไร เพราะเอาเงินนั้นมาให้เด็กๆได้ซื้อของกันไงครับ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นของกินของใช้นะครับ ต่อไปเป็นบุคคลคนที่สอง นั่นก็คือคุณแม่ดีสิริ หน้าที่ของแม่มีอะไรบ้าง
สิริ หน้าที่ของแม่มีอะไรบ้าง มาดูกัน
โห หน้าที่ของคุณแม่นะครับ ก็คือดูแลลูกๆนั่นเองนะครับ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก ทำงานบ้านนะครับ คอยทำอาหาร เก็บกวาดบ้าน ทำงานบ้านทุกสิ่งทุกอย่างเลย คือหน้าที่ของคุณแม่นั่นเอง และบุคคลที่สามที่จะพูดถึง แล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวเด็กเอง ตัวคุณครูที่เป็นลูกนะครับ หน้าที่ของลูกล่ะ มีอะไรบ้าง หน้าที่ของลูกนี้คุณครูให้ไว้เป็นการบ้านนะครับ เด็กๆส่งคำตอบมาให้คุณครูทางช่องทางไลน์นะครับ ว่าหน้าที่ของลูกมีอะไรบ้าง วันนี้คุณครูก็มีนิทานมาให้เด็กๆได้ดูกันนะครับ เป็นน้องมะลิจอมแก่นนั่นเอง แต่ว่าเอ๊ะ วันนี้น้องมะลิกับคุณแม่เขามีอะไรกันก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมด เด็กๆอยากดูหรือยังครับ ถ้าอยากดูแล้วไปกันเลย
มะลิจอมแก่นตอนล้างจานเรื่องหมูหมู
อุ๊ย
นิ้วคุณแม่เป็นอะไรคะ
โดนมีดบาดจ้ะ แม่หั่นผักไม่ได้ระวังตัว มีดก็เลยไปโดนนิ้ว
เป็นแผลแบบนี้ห้ามโดนน้ำนะแม่ เดี๋ยวแผลจะติดเชื้อ รอให้แผลแห้งก่อนแล้วค่อยโดนน้ำได้
จ้ะ แล้ววันนี้พ่อจะล้างจานแทนแม่ใช่ไหมจ๊ะ เพราะมือแม่โดนน้ำไม่ได้
โอ้ยได้จ้า สบายอยู่แล้ว งานถนัดของพ่อเลย
มะลิช่วยคุณพ่อล้างจานนะคะ
ฮะ
มะลิทำได้อยู่แล้วลูก
ใช่แล้วลูก เรื่องล้างจานเนี่ยงานง่ายๆ สบายมะลิเลยล่ะ
อืมแต่หนูล้างไม่เป็นค่ะ
เดี๋ยวคุณพ่อสอนให้ค่ะ การล้างจานเริ่มจากกวาดเศษอาหารทิ้งลงขยะก่อน
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องแยกขยะนะลูก เศษอาหารใส่ถังนี้ไม่เทรวมกับขยะอื่นๆนะ
กวาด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 
เห็นไหมขยะเปียก เสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำเปล่าก่อนรอบนึงอ่ะลองดู
อ่าเปิดก๊อกน้ำล้างคราบอาหารออก
พอล้างน้ำเปล่าแล้วคราวนี้ถึงเวลาที่สนุกที่สุดในการล้างจานแล้วล่ะ
อะไรเหรอคะ
นั่นก็คือฟองมหัศจรรย์ เราก็บีบน้ำยาล้างจานเล็กน้อยลงในฟองน้ำล้างจาน แล้วก็หาถ้วยมาใส่น้ำ จากนั้นก็ขยำขยำขยำจนเป็นฟอง นี่ไงคะ
ให้มาริทำให้มาริทำ
ว้าว ฟองนุ่มดีไหมลูก
ฟองนุ่มมากเลยค่ะ
จากนั้นก็ใช้ฟองน้ำที่มีฟอง ถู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 บนจาน ชาม ช้อน ถูให้สะอาดนะคะ
ถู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 
เก่งมาก อุ้ย สิ่งที่ต้องระวังที่สุดในการล้างจาน คือระวังจานลื่นหลุดมือ เพราะจะหล่นพื้นแตกได้จ้ะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็คัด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 ทั้งด้านนอกด้านใน ถ้าถูฟองเสร็จ ขั้นตอนต่อไปก็คือล้างฟองออกให้หมดเกลี้ยง จากนั้นก็เอามาวางคว่ำไว้ตรงที่คว่ำจาน แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ไม่ยากใช่ไหมจ๊ะ
แค่นี้เองเหรอคะ ไม่ยากเลยค่ะ ล้างจานเรื่องหมูหมูทำต่อเลยนะคะ
หืม ฮะ
โห
เสร็จแล้วค่ะ จานชามสะอาดวิ่งเลยค่ะ
ล้างจานเก่งมากเลยจ้ะ แต่
แต่อะไรคะ
แต่อย่าลืมเช็ดน้ำที่พื้น ทำความสะอาดให้แห้งด้วยนะจ๊ะ
อ๋อ ได้ค่ะ
วันนี้มะลิต้องล้างจานอีกนะจ๊ะ เพราะว่าแผลแม่กว่าจะหายอีกหลายวันเลย
พ่อล้างด้วยนะ
ไม่ต้องแล้วมะลิล้างเองได้แล้ว อย่างที่ทำเมื่อวานไง มันยอดเยี่ยมมากเลยลูก
แต่มาลิกลัวทำจานแตก
ไม่ต้องกลัวจ้ะ เพราะตั้งแต่วันนี้บ้านเราจะไม่ใช้จานชามกระเบื้องหรือแก้วอีกเลย เราจะใช้จานสแตนเลสอย่างดี
ฮะ จริงด้วย จานไม่หนักไม่แตก อย่างนี้ก็ถูๆๆๆได้เต็มที่เลยค่ะ
แต่อย่าถูแรงนะจ๊ะ เพราะอย่าลืมว่าล้างจานเสร็จไม่ใช่เสร็จแค่จาน เราต้องเช็ด เก็บกวาดพื้น และล้างอ่างล้างจานให้สะอาด ปราศจากขยะและน้ำเปียกๆด้วยนะ พรุ่งนี้พ่อจะช่วยแค่เป็นกำลังใจอยู่ใกล้ๆนะ ได้ไหมคะ
จะลองดูค่ะ
เก่งมาก
งานล้างจานถ้าตั้งใจทำก็เท่ากับล้างใจ จานสะอาดใจสะอาด คนในบ้านมีความสุข เป็นงานบ้านที่เด็กๆทุกบ้านทำได้ไม่ยากเลยนะจ๊ะ
น้องมะลินี่เก่งจริงๆเลยนะครับ สุดท้ายนี้ คุณครู ขอย้ำนะครับเรื่องการบ้านว่า จะต้องบอกหน้าที่ของลูกแล้วก็ส่งให้คุณครูนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย